เป็นเหตุให้พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภามีพระอาการประชวร ต้องนำส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นการด่วน หลายคนอาจยังไม่ทราบหรือยังคงสับสนอยู่มากเกี่ยวกับเรื่องนี้ วันนี้ช่อง YouTube Thailand Today ของเราจะมาให้ข้อมูลแบบเจาะจงและละเอียดว่าทำไมเจ้าหญิงถึงเป็นโรคหลอดเลือดในสมองแตกจนต้องเข้าห้องฉุกเฉิน เนื่องจากเวลาทองสำหรับจังหวะคือ หกสิบ นาที ในแต่ละนาทีที่ผ่านไประดับของความเสียหายต่อระบบประสาทจะรุนแรงขึ้น พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงประชวรพระหทัยวายเฉียบพลันเมื่อนานมาแล้ว เมื่อประชาชนได้เห็นพระองค์ท่านออกสื่อในกิจกรรมส่วนพระองค์ ใครๆ ก็เห็นได้ชัดว่าพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภามักมีพระอาการซูบผอมพระโอคล้ำ ผิวหน้าซีดเซียว เป็นสัญญาณของภาวะหัวใจล้มเหลว และเป็นปัญหาที่กระทบกระเทือนจิตใจของในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นอย่างมาก ในฐานะพ่อและพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภายังเป็นที่รักยิ่งของรัชกาลที่สิบ ในหลวงทรงห่วงใยพระพลานามัยของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาอยู่เสมอ และโปรดเกล้า ให้คณะแพทย์เฝ้าติดตามและรายงานพระพลานามัยของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาให้ทราบโดยเร็วอยู่เสมอ ปัญหาประการที่สองคือในช่วงหลายเดือนมานี้ พระพลานามัยของพระองค์เจ้าโสมสวลี พระมารดาในพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาไม่ค่อยดีนัก ทำให้พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาต้องทรงคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เห็นได้ชัดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาว่าพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จเยี่ยมและดูแลพระมารดาอยู่เนืองๆ เรื่องนี้ทำให้พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงสูญเสียกำลังพระวรกาย และเจ้าหญิงทรงมีพระโรคหลอดเลือดสมองขณะทรงฝึกสุนัข ส่วนหนึ่งเป็นความผิดของคณะแพทย์หลวงด้วยที่ไม่ดูแลพระพลานามัยของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาอย่างใกล้ชิด การให้เจ้าหญิงมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางกายมากเกินไปนั้นไม่ดีต่อสุขภาพ ประเด็นที่สาม จากข้อมูลวงในพระราชวงศ์ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา จริงๆแล้วทรงหมดไปตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน ตั้งแต่ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโควิด คู่กับสุนัขอันเป็นที่รักและมักจะอยู่เคียงข้างเจ้าหญิงผู้สิ้นพระชนม์ การสูญเสียสุนัขอันเป็นที่รักทำให้พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงพระประชวรหนักและต้องรับประทานยาต้านเศร้า ทำให้พระอาการพระหทัยของพัชรกิติยาภากำเริบขึ้น จนทำให้พระสวามีต้องถูกนำตัวส่งห้องฉุกเฉิน โชคดีที่สุขภาพในปัจจุบันของเจ้าหญิงทรงตัวและฟื้นตัวแล้ว เรากังวลเฉพาะเมื่อพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จออกจากโรงพยาบาลและกลับบ้าน